บัดนี้พามาเบิ่งมาชมเพิ่นหาปลาเนาะพี่น้องเนาะปลาลงดีเพิ่น
อ้าวพี่น้องนี่ ปลาพี่น้อง กระเพาะปลาแก่พี่น้องทั้งบ้านบ้านค้อนดอนส้มครับ
พี่น้องทางดอนส้มดอนคอนเนาะพี่น้อง
ปลาลงดีพี่น้อง ครับ
เบิ่งวิธีเพิ่น
ช่วงนี้ปลากำลังลงพี่น้องลงดีได้ครับ
เขาไปเอาปลาในดีพี่น้องอันนี้ไปเสียปลาเข้าฝั่งพี่น้อง
เพาะปลาแก่ ตัวสวยๆสวยงามงามขาวจั๊วขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
เบิ่งวิ วิถีชาวบ้านพี่น้อง ปลาเข้าฝั่งเก็บพี่น้อง
โอ้ น้ำไหลคักพี่น้องบาดเสียว
ก็สิใส่เสียงดึงเอาแบบนี้พี่น้อง
เออเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เก็บปลาเข้าฝั่ง
ไหลบ่ พี่น้องว่าเพิ่นไปเอาจะได้ไหล
น้ำไหลคักพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้ขี่เรือขี่แพไปเด้อพี่น้องเพิ่นใส่เสื่องดึงไปเด้
บ่ย้านบ่ อืม
โหนโตพี่น้อง
มีแต่ปลาพี่น้อง ปลาลงตอนลงดีเพิ่น
เออแต่ปลาคอปลาแก่
จับปลา
หมานเพิ่นเอามาเลย พี่น้องทั้งดอนคอนทั้งพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงเลยนะพี่น้อง
ดอนคอนดอนส้ม ปลาแบบธรรมชาติพี่น้อง
อืม
กัน โอ้
ขนาดพี่น้อง
งามงาม อันนี้ก็เป็นปลา
น้ำไหลคัก
ไปเบิ่ง น้ำไหล
น้ำไหลขนาดพี่น้อง
สิเฮ็ดสิแกงพี่น้อง ลงน้ำตกเห็นว่าปลาลงขึ้น
อัดเสีย